มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำ petcho โฟมอาบน้ำแห้งสัตว์เลี้ยง ใครมี plan ที่จะพาน้องหมาน้องแมวไปเที่ยวนอกบ้าน หรือตัวน้องเหม็น แต่ว่ายังไม่มีเวลาอาบน้ำสักที ต้องมีตัวนี้ติดบ้านไว้แล้ว เวลาขนหรือตัวสกปรกก็จะได้สามารถหยิบมาใช้งานได้เลย มาในรูปแบบขวดปั๊ม ให้ฟองนุ่ม ละเอียด วิธีใช้ก็แค่ชโลมให้ทั่วตัวสัตว์เลี้ยง หรือใช้คู่กับถุงมืออาบน้ำแห้งก็ได้ นวดทำความสะอาดขนและผิวหนังให้ทั่ว เสร็จแล้วก็เป่าแห้ง หวีขนอีกสักหน่อยก็จะกลับมานุ่มหอมสะอาดเหมือนเดิมแล้ว มีหลายกลิ่นให้เพื่อนๆเลือกเลย สนใจแอดสินค้าในตะกร้าด้านซ้ายล่างได้เลยจ้า มาแล้วจ้าเ